สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว เครื่อง เขาเรียกว่าอะไรสว่าน สว่านแบตเตอรี่ นะคะ ผู้หญิงก็ทำได้ ผู้หญิงก็ใช้เป็นนี่นะคะ มาดูข้างในกันนะคะว่าข้างในมีอะไรแถมเข้ามาบ้าง อ๋อ อันนี้เราสั่งซื้อจาก Shopee มานะคะ ประมาณ ห้าร้อยหกสิบบาท นะคะ มาดูว่าราคา ห้าร้อยหกสิบ บาทเนี่ยจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า ผู้หญิงทำได้หรือเปล่า ผู้หญิงใช้เป็นหรือเปล่า ผู้หญิงใช้ดีหรือเปล่า สะดวกสบายมากสำหรับผู้หญิง เปิดออกมา ก็จะมี เครื่อง เครื่องสว่าน แล้วก็มีแท่นชาร์จ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่สองก้อนนะคะ มีแบตเตอรี่สองก้อน แล้วก็จะมี ตัวนี้เป็น ดอกสว่านที่แถมมาให้ แล้วก็ตัวนี้เอาไว้ใช้ เข้าช่องแคบๆ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้งาน แต่ว่ามือเราไม่ถึง เราก็ ต้องต่อ ต้องต่อพ่วงจากเครื่องเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมี ตัวหัวแฉกมาแถมมาให้นะคะ แล้วก็มีตั้งแต่อันเล็ก มีตั้งแต่อันเล็กถึง อันใหญ่เรียงไปเลยค่ะ ตามเบอร์ แล้วก็มีแถมตลับเมตร ตลับเมตรเอาไว้ เล็กเล็กน่ารักน่ารัก สามารถเอาไว้วัด วัดได้จริงนะคะ วัดได้จริง แบตเตอรี่ดูนะคะ แบตเตอรี่ที่เรามี เราเอาไปชาร์จแบตให้เรียบร้อย หรือว่าตอนที่ซื้อมาแบตเตอรี่มันก็ยังไม่หมดนะคะ สามารถใช้ได้เลย แล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่เข้าไป ปึ๊บ เห็นไหมคะ มีไฟออกด้วย ตอนขนาดเราทำงานจะมีไฟส่อง นะคะ ก็เราสามารถที่จะ สมมติรีวิวตัวนี้ก่อนนะ ว่าเราจะเข้าไป ทำงานในที่แคบๆ ซอกแคบๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่อ่ะตัวนี้ แล้วเราก็ เอาหัวดอก นี่ค่ะ มันจะมีหลายขนาดให้เราเลือกเลยค่ะ เราจะใช้ขนาดไหนคู่กับสกรูหรือว่าอะไร นี่ลองตัวนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย เห็นไหมคะ มันจะเป็น มันจะเป็นแม่เหล็กดูดเข้าไปเลยค่ะ ดูด ปุ๊บ สมมุติว่าเราใช้กับสกรู แล้วก็เสียบเข้าไปเลย แล้วก็ทำการ หมุนได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใช้ได้เลย โอเค อันนี้ก็เอาออกนะคะ เอาออก โอเค เอาออก แล้วอันอื่น ถ้าเราจะใช้ดอกสว่าน เราก็ จัดการ ขันให้แน่นเห็นไหมคะแน่นแล้วเราสามารถเอาไปเจาะหรืออะไรได้ผู้หญิงก็ทำได้นะคะ ถ้าเกิดเราจะเอาออกก็หมุนออก ปึ๊บปึ๊บเนี่ยออกแล้ว มีอะไรบ้างแล้วก็ นี่ค่ะถ้าเราจะใช้หัวตัวไหนเราก็ทำการ ล็อกเข้าไปเลย ล็อกเข้าไปเลย เนี่ยค่ะล็อกเสร็จแล้ว ล็อกเสร็จแล้วเห็นไหมคะ ใช้งานได้มันจะมีแรงปรับ สองระดับ หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็แรงปรับของ ของตัวเครื่องอะค่ะมันมันจะมีให้ตั้งแต่ ความแรงระดับหนึ่ง หนึ่งถึง ยี่สิบห้าเห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราเจาะอะไรบางๆเราก็เอาสักประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสามเห็นไหมคะ มันก็เจาะได้แต่ถ้าเราเอาเราเจาะอะไรที่บางๆแต่ใช้ความแรงแรงเกินไปมันจะทำให้ ของสิ่งนั้นมันแตกมันไม่ balance กับความความเร็วของของเครื่องความแรงของเครื่องอะค่ะ ลองขันน็อตออกนะคะ ลองมาใช้จริงกัน แล้วก็เอาหัวแฉก ตามที่เราต้องการให้มันตรงกับเบอร์ที่เราจะเอาออกอะค่ะ แล้วก็จัดการเลย ถ้าเราเอาออกมันจะมีหมุนเข้าหมุนออกโดยปรับที่มุมข้างๆมือกดเนี่ยค่ะอันนี้อันอันนี้เอาออกถ้ากดมาจากฝั่งนี้ก็เอาเข้าเอาเข้าเอาออกเนี่ยค่ะมันจะมีกดอยู่ ข้างๆลองดูนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ ออกมาแล้ว มันทำการออกมาแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะหมุนเข้าแล้วก็กดข้างๆปุ๊บ แล้วก็จัดการเอาเข้าเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ่าเรียบร้อยแต่ถ้าจะเอาออกแล้วก็กดตรงข้างๆเนี่ยค่ะมือจับตรงนี้กดปุ๊บ แล้วก็จะเป็นตัว ขันออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยค่ะนี่อันนี้คือออก ถ้าจะเอาเข้ากดข้างๆปุ๊บ แล้วก็หมุนเข้าได้เลย โอเค เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะใช้งานง่ายผู้หญิงก็ใช้เป็นผู้หญิงก็ใช้ได้สะดวกสบายเอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้ในบ้านเอาไว้ใช้ ตามบ้านเอาไว้ใช้งาน ทำนู่นทำนี่เล็กๆน้อยๆแล้วก็สามารถใช้งานจริงกับไซต์งาน ใหญ่ๆได้เลย ค่ะมันสะดวกสบายแบตเตอรี่เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ถ้าตัวนี้หมดเราก็มีแบตเตอรี่สำรอง อย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ